สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุบกระปุก GO นะครับการทำคลิปลง YouTube องค์ประกอบหลักในการทำคลิปลง YouTube นั่นก็คือหน้าปกวิดีโอนะครับผมจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำกันครับ แต่ก่อนอื่นขอกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับผม อันดับแรกคือเราใช้แอปนี้ครับผม นี่ครับผมแอปเหมยตู่ จะเป็นแอปประเภทประมาณว่าเอาไว้ cut out cut out ก็คือตัดรูป ตัวเราอะไปแปะไว้ที่ background ด้านหลัง เข้ามามันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับผม ตัดต่อรูปภาพ retouch รูปเหมือน การที่เราจะตัด background รูปเราเนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่ตัดต่อรูปภาพนะครับผม กดเข้าไปเลยฮะ กดเข้าไปแล้วเราก็ จะมีรูปภาพให้เราเลือกนะครับผม แนะนำนะครับผมการถ่ายรูปทำหน้าปกคลิปเนี่ย เราควรจะถ่ายที่ background ที่มันเป็นสีตัดกับตัวเราหรือว่าเสื้อผ้าเรา ไม่งั้นมันจะตัดยากนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็จะเลือกรูปภาพที่ผมต้องการที่จะตัด เอาตัวผมเนี่ยออกมาจาก background นั่นก็คือรูปนี้นะครับผม คลิกเข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะแต่งภาพให้มันสวยให้ผิวเราเนียนขึ้นหรือว่าให้เราดูดีขึ้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับผม ผมก็จะเอาแบบง่ายๆครับผมก็ติ๊กไปที่อัตโนมัติด้านล่างครับผม ติ๊กเข้าไป อัตโนมัตินี่มันก็จะอัตโนมัติดึงหน้าผมเดฟ ดึงหน้าผมเดฟมากนะครับผมพอใจมากในการทำหน้าเดฟเนี่ยผมก็กดถูกด้านล่างครับผม กดถูกด้านล่าง ต่อมาครับผมเราก็จะไปที่ cut out ครับ cut out ก็คือตัดออกครับผม cut out นี่ครับเลื่อนเมนูด้านล่างมาทางขวา เสร็จก็จะมีคำว่า cut out เราก็คลิกไปที่ cut out เลย cut out เสร็จ คลิกเข้าไปรอมันโหลดครับผม โหลดแล้วมันจะเป็นรูปแดงๆนะครับผม รูปแดงๆนั่นก็คือรูปตัวบุคคลที่มันจะตัดออกนะครับผม พอได้เสร็จปั๊บเราก็มาใส่เส้นขอบนิดนึง สร้างความแตกต่าง ใส่เส้นขอบ ผมแนะนำให้เป็นเส้นขอบสีขาวครับผมจะตัดง่าย หรือว่าจะไปใส่เส้นขอบสีอื่นก็ได้ แล้วแต่เราฮะ แต่ผมจะใช้สีขาวแล้วกัน หลังจากที่เราใส่เส้นขอบของมันแล้วนะครับผม เราก็ติ๊กไปที่พื้นหลังนะครับผม พื้นหลังก็จะอยู่ฟังก์ชันที่3นะครับผม แล้วก็ด้านล่างฮะ เราก็ คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีพื้นหลังให้เลือก ให้เรามาเลือก ช่องที่3นะครับผม ติ๊กเข้าไปเลือกเป็นสีดำครับ เราก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับผม ปั๊บ กดเข้าไปเราก็บันทึกไว้ในเครื่องเรา คลิกเข้าไปบันทึกเสร็จ จากนั้นเราก็ปิดแอปไปเลยครับผม ปิดแอปไปเลย พอปิดแอปเสร็จเราก็จะไปใช้แอปอีกตัวหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือแอปตัวนี้ฮะ จะเป็นแอปที่มีชื่อว่า Background Eraser นะครับผม ดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผม โอเคฮะ เราก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ใช้งานง่ายครับผม ก็จะไปที่ Load a Photo เลยนะครับผม คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอรูปที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้เนี่ย เราก็คลิกเข้าไปเลือกมันเลยฮะ เสร็จแล้วเราก็มาปรับขอบที่เราจะตัดออกนะฮะ แล้วผมก็จะตัดเอาตรงนี้ออกไป <laughs> แขนกุ้น <laughs> ตัดออกไป ขยับเข้ามาหน่อยนึง หลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะกดไปที่เครื่องหมายถูกด้านบนนะครับ ด้านบนมุมขวา เราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วกดถูกเข้าไปครับ ปึ๊บ พอได้เสร็จแล้ว ตรงนี้ได้มาแล้วครับ ขนาดรูปที่เราต้องการ ก็จะมีคำว่า auto ด้านล่างนะครับที่เป็นรูปดาวครับผม เราคลิกเข้าไปเลย auto จากนั้นเราก็เอากลมๆสีแดงๆเนี่ย ไป จิ้มกับสีดำพื้นหลังสีดำครับผม จิ้มเข้าไป เราได้นะจิ้มเข้าไป ก็มาจิ้มอีกฮะ เราก็ จิ้มเข้าไป โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับผม background เรา อุ้ยตรงนี้ ตรง ปึ๊บ เห็นไหมตรงรักแร้ผมยังมีอยู่ จากนั้นเราก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยครับผม ได้เรากดเครื่องหมายถูกด้านบนมุมขวาเหมือนเดิม ชวบหลังจากนั้นเราก็มากดอันนี้ครับผม ระดับความละเอียดของขอบมัน ผมก็แนะนำให้ไปที่ระดับ3นะครับผม เห็นไหม ดูระดับ0นะครับผม จะมีขอบดำๆเห็นไหม อันนี้เราก็กดไปที่ระดับ3ปึ๊บ ขอบมันหายไปแล้ว แจ่มครับ จากนั้นเราก็กด save ไปเลยครับผม กด save ไป เนี่ยเราก็กด finish นะครับ จะมีเครื่องหมายถูกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ finish ไป รอบนึงแล้วรอโฆษณามันหายไปสักหน่อย กดกาบาทออกครับผม เราได้รูปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะไปใช้แอปอีกหนึ่งตัวนะครับผม กดปิดแอปนี้ไปเลยครับ กดปิดไป จากนั้นเราก็จะใช้แอปตัวนี้ฮะ ต่อไปก็จะใช้แอปสำหรับผมนะครับผมจะไปใช้แอป InShot นะครับผม ผมไม่ได้สมัคร KineMaster นะครับผม เพราะว่าลายน้ำมันจะมีอยู่ ผมก็เลยไปใช้ InShot เข้าไปที่ InShot นะครับผม คลิกเข้าไปครับผม InShot เสร็จแล้วครับผม หน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ให้กดคลิกเข้าไปที่รูปภาพครับผม คลิกเข้าไปที่รูปภาพเสร็จ เราก็ไปเลือกภาพที่เราตัดมาเมื่อกี้นี้ฮะ ชวบ ชวบครับ พอได้มาแล้วก็จะมาอยู่ในลักษณะนี้ครับผม ให้เราไปเลือกที่ ผ้าใบฮะ ผ้าใบขนาดปกของ YouTube นะครับผม ให้ใช้ 16:9 นะครับผม คลิกเข้าไปที่ 16:9 ชื่อ จากนั้นเราก็จัดระเบียบสังคมมาหน่อยนะครับผม จัดระเบียบสังคมรูปเราจะไปไว้ตรงไหนนะผมจะเอาไว้ตรงมุมนี้ หรือว่าจะย่อขยายก็ได้ครับผม เราจะย่อลงครับ จะย่อเพื่อใส่ตัวอักษรหรือว่ารายละเอียดอะไรเข้าไปเยอะๆก็ได้ครับผม หรือจะขยายให้เต็มจอเลยก็ได้ครับผม แล้วแต่เราครับผม เราก็ขยับไปขยับมา อันนี้ผมจะเอาขนาดนี้ แล้วผมก็จะมาทำตรงนี้ครับผม เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างให้ดูเฉย พอได้อันนี้เสร็จเราก็ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปครับผม ปึ๊บ ผมได้แล้วต่อไปก็มาดูที่พื้นหลังครับผม ข้างล่างครับ 1 2 3 4 5 ฟังก์ชันที่ 5 นะครับผม ข้างล่างพื้นหลังเขียนเป็นภาษาไทยอยู่ กดเข้าไป ปั๊บ เราก็สามารถเลือกสีได้ครับผม บางคนก็บอกว่า เฮ้ย สีมันแม่ง ธรรมดาสีมันเฉยๆเฉมๆเราก็อย่างนี้เลยฮะ มีข้างล่างให้เลือกเยอะแยะตามที่เราต้องการนะครับสี ออกแป๊ดๆหน่อยก็ได้แล้วแต่เราครับผมแล้วผมจะยกตัวอย่างเป็นสีนี้แล้วกัน สีนี้แล้วกัน สีไหนดีวะ ผมจะยกตัวอย่างเป็นสีเหลืองแล้วกันเพราะว่าผมชอบสีเหลืองมาก เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับผม แล้วเราก็บันทึกเลยนะครับผมบันทึกไป อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆครับผมจากนั้นเราก็กดปิดแอปไปเลยครับผมปิดแอปไปเลย กดปิดแอปไปแล้ว ต่อไปแอปตัวที่4ของเราก็คือจะเป็นแอปตัวนี้ฮะเป็นแอป ผมอ่านว่า PicsArt นะครับผม ก็จะเข้าไปครับผม คลิกเข้าไปเลยฮะ แอปตัวนี้บอกก่อนนะครับมันจะเป็นพวกใส่สติ๊กเกอร์เกี่ยวกับ YouTube Facebook หรือว่าอะไรก็ช่างที่เราทำเกี่ยวกับคลิปนี้ครับผมหลังจากที่เข้าแอปมาแล้วนะครับผมให้กดเครื่องหมายบวกครับมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ด้านล่างนะครับผมคลิกเข้าไปเลย คลิกไปเสร็จเราก็ไปเลือกรูปที่เราตัดไว้เมื่อกี้นี้ครับผมก็เลือกไปเลยครับไอ้เหลืองๆเนี่ย พอได้แล้วครับเราก็ตกแต่งมันด้วย เอฟเฟกต์ที่ผมพยายามเข้ามาในนี้ก็คือสติ๊กเกอร์ครับผม แอปนี้มันจะดีหน่อยครับผมตรงที่ว่าเราสามารถเลือกสติ๊กเกอร์เกี่ยวกับเราสมมุติว่าผมจะทำเกี่ยวกับคลิปเนี้ยคลิปนี้ผมบอกว่าคลิปนี้ผมทำเกี่ยวกับการทำปกคลิป YouTube ผมก็ มีคำว่า YouTube พอดีผมก็คลิกเข้าไป YouTube ปุ๊บ เห็นไหม นะปกคลิป YouTube ผมก็อยากได้สัญลักษณ์ YouTube มา ก็ คลิกเข้าไปผมเลือกสติ๊กเกอร์นี้แล้วกัน ผมก็เลือกสติ๊กเกอร์นี้มาแล้วผมก็อยากวางผมก็วางเนี่ย ผมอยากวางเนี่ย แล้วผมเหลือพื้นที่ไว้ใส่ ตัวหนังสือด้วยผมก็เนี่ย วางมันตรงนี้แหละ พอได้แล้ว ผมก็วางแล้ว บอกก่อนนะครับว่าแอปนี้ สามารถใส่ตัวหนังสือได้แต่ถ้าเป็นเราพิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปเนี่ยตัวหนังสือมันเลือก รูปแบบตัวหนังสือได้ไม่หลากหลายตัวหนังสือมันก็จะไม่ออกมาสวยผมก็เลยแนะนำให้ไปใช้อีกแอปหนึ่งในการใส่ตัวหนังสือเข้าไปเพราะตัวหนังสือมันมีให้เลือกหลายรูปแบบแล้วก็ฟรีด้วยไม่มีลายน้ำไม่มีอะไรเลย ผมก็บันทึกไว้ก่อนนะฮะอันเนี้ยผมจะใส่เพิ่มก็ได้สติ๊กเกอร์แถมอีกอันหนึ่ง แถมอีกอันหนึ่ง Subscribe ก็ได้ปุ่ม Subscribe มา ปุ่ม Subscribe ครับผม ถึงว่าผมอยากทำมันรกๆเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูว่าทำมันรกๆไปเงี้ย ไป ปึ๊บได้ละได้แค่นี้ผมก็จะเหลือช่องไว้ใส่ตัวหนังสือนิดนึง ปึ๊บผมก็คลิกเข้าไป เครื่องหมายถูกไปเลยฮะ เสร็จแล้วก็ นี่ไหม เราก็บันทึกนะครับบันทึกก็จะเป็นลูกศรทิ่มลงด้านล่างครับ1 2 3แถบบนนะตัวที่4คลิกเข้าไปครับผม ชิป บันทึกภาพถ่ายแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไป ถ้าอยากชัวร์ๆอีกเราก็บันทึกอีกรอบหนึ่งเนี่ยด้านล่างเนี่ย อัปโหลดส่วนตัวบันทึก แกลเลอรี่ บันทึกเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดแอปครับ ปิดแอปไป และแอปตัวสุดท้ายที่ผมจะใช้นั่นก็คือแอป Line Camera ครับผม เป็นแอปที่ผมไว้ใส่ตัวอักษร ไว้ใส่ตัวอักษรใส่ยังไงเราไปดูกัน คลิกเข้าไปเสร็จเราก็มาเลยครับ แกลเลอรี่ เข้ามาที่แกลเลอรี่เสร็จแล้วก็เลือกรูปทั้งหมด ก็ไปเอารูปภาพที่เราทำไว้เมื่อกี้นี่มาใส่รอบหนึ่ง จากนั้นเราก็ติ๊กคำว่าเลือก เลือกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ตัวอักษรนะครับผม เลื่อนไป เลื่อนไปฮะ อยู่ข้างล่าง กี้กดผิด คลิกเข้าไปเสร็จใส่ตัวอักษร ผมจะพิมพ์ว่า พิมพ์ไปว่า ทำหน้าปกคลิปผมพิมพ์ไปว่า อุ้ย ทำหน้าปกคลิป หน้า ปกคลิป พออีปอปอคลิป เสร็จแล้วเราก็มา เลือกรูปแบบตัวอักษรเนี่ย เห็นไหมตัวอักษรมันมีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับผมมันก็จะมีตัวอักษรให้เลือกครับผม แล้วก็จะมีตัวอักษรบวกเนี่ยก็จะเป็นแบบ แนวดาวน์โหลดฟรีด้วยครับผม แนวชุกๆคิ้วๆนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นนี่แล้วกัน เห็นไหมผมเลือกมาแล้ว ผมก็จะใส่ตรงเนี้ย ตัวหนังสือมันเล็กไปใช่ไหมครับ ตัวหนังสือมันเล็กไปแล้วก็สามารถขยายได้ ขยายไป นี่ทำหน้าปกคลิป เสร็จเราก็เลือกสีครับผม สีผมก็อยากได้สี มันตัดหน่อย ผมก็จะเอาเป็นสี ผิด เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน น้ำเงิน เสร็จไปขอบ อันนี้คือความหนามันนะครับผม นี่คือความหนามัน แล้วก็ปรับความหนาได้ ปรับความหนาขนาดนี้ ผมไม่หนามาก ผมจะไปเน้นขอบหนาๆแล้วกัน ต่อไปเราก็จะมีขอบมันจะจางๆหน่อยนะฮะ ถ้ามองดีๆ จะมีขอบ เสร็จขอบเราก็เลือกสีเลยครับ ผมเอาสีดำแล้วกัน โอ้โห ตัด แล้วก็สีส้ม สีแดง สีม่วง สีเขียว ผมเอาไปสีดำแล้วกันนะฮะ มันหนาไปผมก็ลดมันหน่อย ลดละ โอเค ลดเสร็จเราก็กดถูกเลยครับผม หลังจากนั้นก็ถ้าผมพอใจแล้ว ถ้าทุกคนพอใจในที่ตัวเองทำเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็บันทึกเลยฮะ บันทึกก็ตัวเขียวๆด้านล่างนี่ครับผม คลิกเข้าไป ชวบเสร็จครับผม แค่นี้ครับผม เราก็จะได้รูปภาพที่สามารถไปทำปกคลิป YouTube ได้ครับผม เดี๋ยวไปดูรูปที่เราทำไว้ก่อน อันนี้ใช่ไหม อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นรูปที่เราเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้ครับผม เราก็สามารถเอาไปใช้เป็นหน้าปกคลิปวิดีโอในที่เราเอาลง YouTube ได้นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ขอบคุณครับผม